ฉัน กำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้น ในทุกๆวัน พระเจ้า รักและห่วงใยฉันเสมอ พระองค์ เลี้ยงดูฉันดุจเลี้ยงแกะ พระองค์กำลังตอบคำอธิษฐานของฉัน อยู่ตลอดเวลา และกำลังอวยพร ให้ฉัน มีชีวิต ที่ครบบริบูรณ์ พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจ ไร้ขีดจำกัด พระองค์ มีวิธี เป็นแสนเป็นล้านวิธี ที่จะทำให้ฉัน มีทุกสิ่ง ครบบริบูรณ์อย่างอัศจรรย์ ชีวิตฉัน กำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทุกๆด้าน ในทุกๆวัน พระเจ้ารักฉัน ต้องการใช้ฉัน เป็นท่อพระพรใหญ่ ไปสู่ผู้คนมากมาย พระเจ้าอวยพรฉัน อย่างล้นเหลือ ฉันกำลัง ร่ำรวยมั่งคั่งขึ้น มีเงินทองเหลือเฟือ และมีทุกสิ่งครบบริบูรณ์ ทำให้ฉัน สามารถแจกจ่ายแบ่งปัน ช่วยเหลือคนอื่นได้ อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉัน กำลังเป็นท่อพระพรใหญ่ ไปสู่ผู้คน ได้อย่างมากมาย ฉัน กำลัง เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในทุกๆวัน พระเจ้า รักและห่วงใยฉันเสมอ พระองค์เลี้ยงดูฉัน ดุจเลี้ยงแกะ พระเจ้า กำลังตอบคำอธิษฐาน ของฉัน และอวยพร ให้ฉัน มีชีวิต ครบบริบูรณ์ พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจ ไร้ขีดจำกัด พระเจ้ามีวิธี เป็นแสนเป็นล้านวิธี ที่จะทำให้ฉัน มีเงินล้นเหลือ อย่างอัศจรรย์ ชีวิตฉัน เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกด้าน ในทุกๆวัน ชีวิตฉัน มีทุกสิ่งทุกอย่าง เหลือเฟือ ฉัน ได้รับการแบ็กอัพ สนับสนุนจากพระเจ้า ในทุกๆก้าวย่าง ตลอดเวลา ทุกวินาที พระเจ้าอวยพร ให้ฉัน มีสุขภาพแข็งแรง อ่อนเยาว์อายุยืน ฉัน มีเรี่ยวแรงกำลัง เดินทางไปทั่วไทยทั่วโลก รับใช้พระเจ้า อย่างสนุกสนาน กระตือรือร้น ล่าเริง เบิกบาน และมีความสุขทุกวัน ฉัน กำลัง เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในทุกๆวัน พระเจ้า รักและห่วงใยฉันเสมอ พระองค์ เลี้ยงดูฉันดุจเลี้ยงแกะ พระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐานของฉัน และอวยพร ให้ฉันมีชีวิต ครบบริบูรณ์ พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจ ไร้ขีดจำกัด พระเจ้ามีวิธีเป็นแสนเป็นล้านวิธี ที่จะทำให้ฉัน มีเงินล้นเหลืออย่างอัศจรรย์ ชีวิตฉัน เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกด้าน ในทุกๆวัน ฉันมีทุกสิ่งอย่างเหลือเฟือ ฉัน ร่ำรวยมั่งคั่ง ฉัน มีอายุยืนยาว อย่างแข็งแรงสุขภาพดี ฉัน มีทรัพยากรล้นเหลือ ฉัน มีเวลาเหลือเฟือ ในการทำมนกิจรับใช้พระเจ้า ประกาศนำพระคุณความรัก ของพระเจ้า ไปสู่ผู้คนมากมาย พระเจ้า กำลังขยายเขตแดน ขยายธุรกิจการงาน ที่ฉันทำ ออกไป ในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ฉัน มีโอกาส แตะชีวิตผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ฉัน มีโอกาส ได้นำชาวโลก มารู้จักพระเยซู มารับความรอด และรับชีวิตนิรันดร์ ได้ไปสวรรค์กับฉัน หลายพันล้านคนทั่วโลก ฉัน กำลัง เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในทุกๆวัน พระเจ้า รักและห่วงใยฉันเสมอ พระองค์ เลี้ยงดูฉัน ดุจเลี้ยงแกะ พระเจ้า กำลังตอบคำอธิษฐานของฉัน และอวยพร ให้ฉัน มีชีวิต ครบบริบูรณ์ เพื่อให้ฉัน มีชีวิต ที่เป็นพร แก่คนอื่น ฉันจึง มีความสุข ที่ได้รับใช้พระองค์ อย่างง่ายๆ สบายๆ และดีต่อสุขภาพของฉัน ในทุกๆวัน ขอบคุณพระเจ้า อาเมน ฉัน กำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้น ในทุกๆวัน พระเจ้า รักและห่วงใยฉันเสมอ พระองค์เลี้ยงดูฉันดุจเลี้ยงแกะ พระองค์กำลังตอบคำอธิษฐานของฉัน อยู่ตลอดเวลา และกำลังอวยพร ให้ฉัน มีชีวิต ที่ครบบริบูรณ์ พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจ ไร้ขีดจำกัด พระองค์ มีวิธี เป็นแสนเป็นล้านวิธี ที่จะทำให้ฉัน มีทุกสิ่ง ครบบริบูรณ์อย่างอัศจรรย์ ชีวิตฉัน กำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทุกๆด้าน ในทุกๆวัน พระเจ้ารักฉัน ต้องการใช้ฉัน เป็นท่อพระพรใหญ่ ไปสู่ผู้คนมากมาย พระเจ้าอวยพรฉัน อย่างล้นเหลือ ฉันกำลังร่ำรวยมั่งคั่งขึ้น มีเงินทองเหลือเฟือ และมีทุกสิ่งครบบริบูรณ์ ทำให้ฉัน สามารถแจกจ่ายแบ่งปัน ช่วยเหลือคนอื่นได้ อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉัน กำลังเป็นท่อพระพรใหญ่ ไปสู่ผู้คน ได้อย่างมากมาย ฉัน กำลัง เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในทุกๆวัน พระเจ้า รักและห่วงใยฉันเสมอ พระองค์เลี้ยงดูฉัน ดุจเลี้ยงแกะ พระเจ้า กำลังตอบคำอธิษฐาน ของฉัน และอวยพร ให้ฉัน มีชีวิต ครบบริบูรณ์ พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจ ไร้ขีดจำกัด พระเจ้ามีวิธี เป็นแสนเป็นล้านวิธี ที่จะทำให้ฉัน มีเงินล้นเหลือ อย่างอัศจรรย์ ชีวิตฉัน เจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกด้าน ในทุกๆวัน ชีวิตฉัน มีทุกสิ่งทุกอย่าง เหลือเฟือ ฉันได้รับการแบ็กอัพสนับสนุนจากพระเจ้าในทุกๆก้าวย่าง ตลอดเวลาทุกวินาที พระเจ้าอวยพรให้ฉันมีสุขภาพแข็งแรง อ่อนเยาว์อายุยืน ฉันมีเรี่ยวแรงกำลัง เดินทางไปทั่วไทยทั่วโลก รับใช้พระเจ้า อย่างสนุกสนาน กระตือรือร้น ล่าเริง เบิกบาน และมีความสุขทุกวัน ฉันกำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้นในทุกๆวัน พระเจ้ารักและห่วงใยฉันเสมอ พระองค์เลี้ยงดูฉันดุจเลี้ยงแกะ พระเจ้ากำลังตอบคำอธิษฐานของฉัน และอวยพรให้ฉันมีชีวิตครบบริบูรณ์ พระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจไร้ขีดจำกัด พระเจ้ามีวิธีเป็นแสนเป็นล้านวิธี ที่จะทำให้ฉันมีเงินล้นเหลืออย่างอัศจรรย์ ชีวิตฉันเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกด้านในทุกๆวัน ฉันมีทุกสิ่งอย่างเหลือเฟือ ฉันร่ำรวยมั่งคั่ง ฉันมีอายุยืนยาวอย่างแข็งแรงสุขภาพดี ฉันมีทรัพยากรล้นเหลือ ฉันมีเวลาเหลือเฟือ ในการทำมนกิจรับใช้พระเจ้า ประกาศนำพระคุณความรักของพระเจ้าไปสู่ผู้คนมากมาย พระเจ้ากำลังขยายเขตแดน ขยายธุรกิจการงานที่ฉันทำออกไปในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ฉันมีโอกาสแตะชีวิตผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ฉันมีโอกาสได้นำชาวโลกมารู้จักพระเยซู มารับความรอดและรับชีวิตนิรันดร์ได้ไปสวรรค์กับฉัน หลายพันล้านคนทั่วโลก ฉัน กำลัง เจริญรุ่งเรืองขึ้น ในทุกๆวัน พระเจ้า รักและห่วงใยฉันเสมอ พระองค์ เลี้ยงดูฉัน ดุจเลี้ยงแกะ พระเจ้า กำลังตอบคำอธิษฐานของฉัน และอวยพร ให้ฉัน มีชีวิต ครบบริบูรณ์ เพื่อให้ฉัน มีชีวิต ที่เป็นพร แก่คนอื่น ฉันจึง มีความสุข ที่ได้รับใช้พระองค์ อย่างง่ายๆ สบายๆ และดีต่อสุขภาพของฉัน ในทุกๆวัน ขอบคุณพระเจ้า อาเมน